ทำใจหน่อยนะ
โชว์พิเศษจากน้องเฟื่องบ้างขอเสียงกันหน่อยได้
ทำใจ ทำใจอะไรครับ
นี่แหละ คือความลับของเฟื่องนคร สี่ สาม สอง หนึ่ง
เราไปชมโชว์สุดพิเศษจากน้องเฟื่องนครกันเลยค่ะ
เฮียบอกว่าความลับนี้ อาจจะทำให้กูเลิกชอบเขาได้เลยนะเว้ย
งานวันนี้พี่ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยแล้วก็ถ้ากลมไปพี่ว่าพี่คงเป็นห่วงกลมแน่เลย
ทำใจไว้หน่อยนะ ไอ้เฟื่องเนี่ยมันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
ผมขอนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมต้องเป็นบ้าแน่ๆเลย
ในครั้งนั้นที่ไม่เห็นใครตอนนั้นนะเธออยู่ไหนใจฉันเหมือนไม่มีที่อยู่ มันเคว้งคว้างและเดินทางไกลตามค้นหาที่สุดท้าย ไหนได้มาพบเธอ ไม่รู้ว่าใครเจอใคร
อย่าคอม
หัวใจตรงใจ
ดูหนึ่งสองสามสี่
รักแท้ ไป หรือพลังความรักให้เราพบกัน
คนเชี่ยอะไร ร้องเพลงเหมือนไม่เคยรู้จักดนตรีมาก่อนในชีวิต
ไม่มันจะลงเอยเช่นไรเธอคงเป็นปลายทางของใจ
คงเป็นอย่างที่ใครๆพูดกัน สิ่งที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีอยู่จริงบนโลก แต่คนที่มีหัวใจน่านับถือที่สุด ก็คือแฟนคลับของเขานี่แหละ ทุกคนรู้ดี ว่าเสียงเพลงน่าอนาจใจแค่ไหน แต่ก็ยังช่วยร้องตามกันอย่างเต็มที่
อยากให้เธอน่ะจำไว้ว่าฉันรักเธอ
ทุกคนครับ คราวหน้าเนี่ยไม่ต้องจ้างให้ผมมาร้องเพลงนะครับสงสารคนฟังครับผม
สุดยอดไปเลยไอ้เฟื่อง
เฮีย
เฮีย นี่มาไม่บอกเลยนะ กลับบ้านไปคืนนี้โดนหนักแน่